อเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก ประธานาธิบดีของเบลารุสนะคะ คนคนนี้ปกครองเบลารุสมาตั้งแต่ปี 1994 แล้ว แล้วก็มีฉายาว่านี่คือเผด็จการคนสุดท้ายของยุโรปค่ะ เพราะว่าชาติอื่นเขาเปลี่ยนผู้นำกันไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เป็นประชาธิปไตย แต่ว่าของเบลารุสนั้นยังมีลูคาเชนโกปกครองอยู่ค่ะ ลูคาเชนโกนั้นมีบทบาทสำคัญนะคะในการไกล่เกลี่ยให้เกิดสันติภาพระหว่างฝั่งของเครมลินกับตัวของเยฟเกนี พริโกซิน ซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มนักรบรับจ้างแวกเนอร์ที่ก่อกบฏช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาทุกอย่างจบใน 24 ชั่วโมง ซึ่งลูคาเชนโกก็เปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนโทรพูดคุยกับพริโกซินหลายรอบเลยนะคะบอกว่าให้หยุดเถอะถอยเถอะนะคะจนพริโกซินยอม อีกมุมนึงก็โทรคุยกับปูตินค่ะบอกปูตินว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าเพิ่งลงมือนะขอเคลียร์ก่อนแล้วก็เคลียร์ได้สำเร็จจริงๆค่ะทำให้ผู้คนก็กลับมาพูดถึงลูคาเชนโกเผด็จการคนสุดท้ายของยุโรปนี้นะคะว่าโอ้โหบทบาท เด่นมากในวิกฤตครั้งนี้นะคะแล้วลูคาเชนโกจะได้อะไร